ผมคนเดียวได้ไหม อย่ามาเล่นกับไฟร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวฉันไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอาขอแซงมาไฟบอยไฟบอยเช็คดี ร้อนมาอาจจะดูน่ารักแต่หัวใจฉันนั้นที่ไม่ใช่ลายชอบหน่อยเธอก็ทำให้รักใช่ไหมบางทีไอชีวิตที่ดูฉันไม่เป็นแบบเวทีไลไฟเจ้าของมา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไปตรงนั้น
ลองมาเล่นมาทำให้ใจฉันเพลอ ใจเราใจเราคนจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้ออกไปอย่ามาเล่นกับไฟร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยจะ stay away ผมไม่เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอาขอแสงมาไฟบอยไฟบอยเช็ค
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
แสงมาไฟบอย อย่ามาเล่นกับไฟร้อนจะมีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยจะ stay away ผมเนี่ยเธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอาขอแสงมาไฟบอยไฟบอยอย่ามาเล่นกับไฟร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย
ได้ปืนแล้ว
stay away ผมเนี่ยเธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอาขอแสงมาไฟบอยบอย
ไปที่คลังแสง
yeah ขอแสงมาไฟบอย สวอนขอให้ตายยังไงจะเธอคงไม่เปลี่ยนจะอยากไปฉันคงต้องปล่อยเธอกับของเธอไปเอาไว้แต่ความคงเธอทำได้ไงองค์พี่บอกฉันหน่อยจะบอกว่าเสียใจที่ทำไปในการต้องการทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บที่อยากให้ฉันเข้าใจอยากจะบอก เธอ อยากให้รัก พี่แต่ไปเป็นใจ เธอไม่เกี่ยวใหญ่ว่าเดียว ใครจะมีฉันวันไว้จะทิ้งกันจะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไมอยากเห็นตัวนี้กินหมดแก้วได้ไหมฮะหมดแก้วสักคนหนึ่งได้ไหม หมดถังเลยเหรอ จำได้ไหมวันที่เราเคยให้คำมั่นสัญญา เราเข้าใจแต่วันนี้จะมีอะไรที่เธอปิดบังใช่ไหมเธอมีใครเหรอที่ว่าฉันไม่รู้ได้ยังไงจากกระเป๋าที่ฉันไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็เธออยู่และตลอดไปโอ้พี่แต่ไม่ใจเธอคิดว่าเธอไม่รักเธอไม่เลือกเยื่อใยโอ้
Double kill.
ใครเธอมีฉันวันไว้เธอ จะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม ทำไม อ่อนวอนเท่าไรแล้วเธอก็ไปจะไม่ขออะไรจะไม่ง้อต่อไปถ้าเธอหมดใจไม่ต้องพูดอะไร Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักเธอไม่เลือกยังไงได้โปรดอย่าไปต้องให้ฉันวันไปและทิ้งกันเธอรู้ว่าเธอยังรักฉันได้โปรดเธอ baby baby ก็ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและเธอไม่เลือกยังไงโอ้ได้โปรดอย่าไปไปไปเธอไม่ฉันวันไปเธอทิ้งกันเธอรู้ว่าเธอยังรักฉันทำไม ทำไม อะไร เธอจะพูดคำว่ารักคืออะไร No no yeah อย่าพูดคำคำนั้นจะได้ไหม
มาเศร้าแล้วใช่ไหมช่วงนี้เศร้าเศร้าสักเพลงสองเพลงแล้วกันนะครับ อันนี้มาจากน้องมิเกลนะฮะน้องมิเกลมานะ
ใจเธอไม่พอ
Triple kill.
แล้วที่ใจต้อง
เยี่ยมเลย
บอกให้ได้รู้เธอหากไม่ใช่ฉันอย่าทำให้เอาหวังไปฝ่ายเดียว เมื่อในทุกคำคืน ฉันยังอยู่ตรงที่เก่ายังแต่วันนี้เราเป็นมากกว่านี้เมื่อฉันยิ่งเข้าไป มันเหมือนยิ่งห่างไปทุกทีจากเธอบอกหน่อยว่าฉันต้องพยายามอีกนานแค่ไหนที่จะทำลายกำแพงหัวใจของเธอให้เธอลายลงบอกให้รู้อย่าปล่อยให้ฉันคิด เอาไปไฟอยู่ข้างบนหาเธอที่ลงไม่เจอ โอ้โห I don't wanna talk about it ทั้งที่ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าคงไม่มีสิทธิ์แต่บังเอิญที่มันไม่อยู่ในเธอแล้วไงไม่ว่ายังไม่รู้แต่เธออยู่ข้างใน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อยากเป็นใครคนนั้นคงไม่ใจว่าต้องการ I get want to you just open your heart ลืมมันไปได้ไหมในภาพที่เธอไม่หวังว่ากับเป็นการที่สูงให้ฉันได้ลอยลงมา เมื่อในทุกค่ำคืน ฉันยังอยู่ตรงที่เก่ายังแต่วันนี้เราเป็นมากกว่านี้ เมื่อยิ่งห่างไปทุกทีจาก ว่าฉันต้องไป
Quadra kill.
ที่จะทำลายกำแพงหัวใจของเธอให้เธอลายลงบอกให้รู้อย่าปล่อย
เยี่ยมเลย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ให้ฉันคิด เอาเป็นไฟอยู่ข้างบนหาเธอที่ลงไม่เจอ No
เยี่ยมเลย
บอกหน่อยว่าฉันต้องพยายามอีกนานแค่ไหนที่จะทำลายกำแพงหัวใจของเธอให้เธอได้ลงบอกให้รู้อย่าปล่อยให้ฉันคิด เอาเป็นไฟอยู่ข้างบนหาเธอที่ลงไม่เจออีกนานแค่ไหนที่จะทำลายกำแพงหัวใจของเธอให้เธอลายลงบอกให้รู้อย่าปล่อยให้ฉันคิด เอาเป็นไฟอยู่ข้างบนหาเธอที่ลงไม่เจอ
กำแพงหัวใจนะครับผมน้องมิเกลขอมานะ อ่ะตอนนี้ทางร้านบ้านเพื่อนมีระบบการจองโต๊ะแบบพรีเมียมด้วยนะครับผมนะฮะสามารถล็อกโต๊ะได้เลยนะครับจะมากี่โมงก็ได้ตามที่เลือกเลยนะฮะเหมาะสำหรับวันที่รถติดๆเลยนะครับหรือว่าใครอยากจองโต๊ะล่วงหน้าอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ล็อกโต๊ะได้ด้วยนะฮะจะมากี่โมงก็ได้ตามที่เราเลือกเลยนะครับมี fast pass ด้วยนะครับผมนะฮะ yeah yeah
คิดอยู่ทุกวันคิดอยู่ ทุกวันที่เราคุยกันเพราะว่าอะไรเธอจึงได้ไปรัก คิดไปไม่ถึงเธอคิดไปไม่ถึงคิดคิดไปไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย อยากรู้ว่า ช่วยด้วย จำได้ไหม ว่าที่เราทะเลาะกันแต่ยังเอาไปฉันอยู่ทุกครั้ง และทุกความทรงจำยังทำให้ฉันคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ส่งไป ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมาแค่นึกภาพตอนนั้นฉัน รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไป ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมาแค่นึกภาพตอนนั้นฉันคงมีน้ำตารู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน
Dominating.
ความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
ต่อเรื่องต่อไปขอโปรโมทคอนเสิร์ตต่อไปที่บ้านเพื่อนหน่อยละกันนะครับ คอนเสิร์ตที่หกนะฮะคือพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะหกมกราคมนะครับเป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยนะครับพี่กรณ์จัดให้นะฮะต้อนรับปีใหม่เลยนะครับอาทิตย์ที่เจ็ดนะฮะคอนเสิร์ตด้วยกันวันแรกคือวันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับเลซี่ล็อกซี่กับแซมแบ็กนะฮะ วันที่เจ็ดนะครับ ไม่ตั้งตัวเลยกูเพลงนะ วันที่เจ็ดวันอาทิตย์นะครับผมนะครับเลซี่ล็อกซี่กับแซมแบ็กมานะครับผมเป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยนะครับเดือนนี้พี่กรณ์จัดให้หกคอนเสิร์ตเลยนะฮะ
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอยู่ในสามนี้สองสิบให้ฉันหน่อยดีเธอฟังนิดอู้พี่แก้มบอยแล้วนี่จะเมาหรือยังในกระโปรงในกระเป๋าไม่เคยมีแบงค์พันมีแต่ไอ้นั่นก็ไม่ได้เหมือนกันเอาแต่มาก็โฟนโฟนโฟนเอาแต่มาก็โฟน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 มองเห็นเธอมานานเลยก็ติดตามที่เธอเที่ยงในแต่บายโยกันเรื่องว่าอยากเป็นมากกว่าสิ่งที่อยู่อยู่ถ้าไม่ดับถ้าไม่ดับมันรู้สึกดีมากกว่าอะไรแต่ว่าสิ่งไม่ขับไม่ขับคือจะเธอตีโคกที่เส้นลงไป ทางไปทางซ้ายก็มีใช้บริษัทบอกเราพายดิเราอยู่สองฝ่ายกันแต่กันไม่ได้ไปต่อซีไหนดิแต่ที่ผ่านเลยสเวย์ น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอยู่ในสามนี้สองสิบให้ฉันหน่อยดิเธอปากนิดรีบวิ่งตามรอยเรานี่เธอเมาหรือยังในกระโปรงโอ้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  โอ้ โอ้ รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเราเธอน่ารักเรา คนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักเธอตายเธอมีผู้ชายมากมายอยากมาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอ้เธอน่ารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักเธอตายเธอมีผู้ชาย Unstoppable! เธอไปใช้เช้า จะ ไว้ว่า มาหาเองมาช่วยเธอเป็นที่ร้องเพลงเธออาจจะชอบคนร้องเพลง ที่ของเราเธออาจอยากได้แฟนแฟนหรือเพียงต้องการวัน night time I don't know no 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 รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเราจะน่ารักเบาเบาแต่ไปตกลงรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักเธอตายเธอมีผู้ชายมา